เห็นไหมลูก เห็นไหมลูก อ่ะเงา เงานะครับ เห็นไหมครับมีเงา เห็นเงาไหมลูก อ่าต่อไปตรงวงกลมลูกใช้เส้นดินสอหมุนอย่างนี้ลูก หมุน หมุนจางๆอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องหนักนะครับจับดินสอเหมือนคุณทิทัศน์จับตอนนี้ลูกเห็นไหมลูกเนี่ย เนี่ยจับอย่างนี้ เห็นไหมครับค่อยๆหมุน อันนี้แสงจะมาตรงนี้นะครับตรงกลางพอดี เห็นไหมลูก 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 เนี่ยค่อยๆหมุนอ้าวเงาลูกสร้างเงา สร้างเงามาตรงข้างล่างลูก เห็นไหมลูก เห็นไหมลูก ทีนี้วิธีแต่งให้มันกลมไม่ยากลูกค่อยๆใช้ดินสอเลี้ยงเส้นอย่างนี้ เห็นไหมลูกเนี่ยค่อยๆใช้ดินสอ เนี่ยเน้นเส้นขอบขอบ เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมลูก อ้าวต่อไป มาเก็บเส้นนี้ก่อนกันแล้วกันนะอ่าดูตรงนี้ให้ดีลูก อ่าดูให้ดีนะครับ ตรงนี้ ใส่ทึบลูก เห็นไหมครับดูการจับดินสอนะครับ การเน้นเส้น เห็นไหมครับ อ้าว ด้านนี้ก็ต้องโดนด้วยลูก เนื่องจากก็เป็นสามเหลี่ยมนะครับ เห็นไหมลูก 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 เห็นไหมครับ อ้าวตอนนี้ดู ทรงกระบอกลูก เห็นไหมครับคุณครูนัดมาแต่งเงาตรงทรงกระบอกละ ตรงนี้นะครับขอบถูอย่างนี้ลูกดูที่ปลายดินสอ ดูที่ปลายดินสอนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ทับอีกทีหนึ่ง เห็นไหมลูก อ่ะตรงนี้อีก เห็นไหมลูก ตรงนี้นะครับให้มี ออกมานิดนึง อ่าเห็นไหมลูก เนี่ยเราก็จะได้ รูปร่างรูปทรงออกมาละนะครับ ทีนี้เวลาที่เราเขียนรูปทรงที่เป็นธรรมชาติ เราก็จะเริ่มแบบนี้ลูก อ่ะพร้อมหรือยังครับ เช่นใบไม้เห็นเป็นขอบ สมมุตินะครับ นี่เป็นรูปร่างก่อนนะครับอ่ะดูให้ดีลูก เห็นไหมครับ ทีนี้ทำยังไงจะให้เห็นขอบใบไม้ เราก็จะต้องเริ่มจากการเน้นขอบหนาตรงนี้ลูก เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมลูก ก้าน นะครับอ่ะภาพนี้ต้องขยาย มองเห็นไหมลูก เห็นไหมลูก เห็นขอบใบไม้ตรงนี้ไหมครับ มันก็จะเกิดความหนาเป็นมิติขึ้นมา อ่ะด้านนี้จะไม่เห็นนะลูกนะ จะเห็นด้านนี้ด้านเดียว เช่น เนี่ยเห็นไหมลูก เนี่ยเวลาที่เราเขียนภาพ นะครับ เราก็จะรู้เลยว่าตรงไหนที่เป็นมิติตรงไหนที่ควรจะ อ่าอย่างตรงเนี้ยคุณครูทัศน์ต้องลบออก นะครับ เพราะว่าต้องเห็นเป็นเส้นเดียว เนี่ยเห็นไหมลูก เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นความหนาของใบไม้ใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นแบบอ่ารูปทรงของธรรมชาตินะ เนี่ยเห็นไหมลูก เห็นไหมครับ เป็นใบไม้ หรือถ้าแสงแบบนี้ มันก็จะเห็นเงา เงาของใบไม้ เห็นไหมครับ เห็นเงาไหมครับ เงา เงาก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ เนี่ยอย่างนี้เขาเรียกเงา นะครับ จะเป็นส่วนหนึ่งของมิตินะครับ ที่ทำให้เราเห็นภาพได้ มีมิติ มีความเหมือนจริงนะครับ เห็นไหมลูก หรือ นะครับ หรือในกรณี นะครับ วาดภาพที่เป็นก้อนหินดูนะครับ ก้อนหินนะครับ ดูให้ดี ทีนี้ก้อนหินก็จะมีส่วนของที่เป็นมิติ เห็นไหมลูก เนี่ย นี่คือส่วนของก้อนหินนะครับ มันก็จะอยู่ที่ ลักษณะเหมือนอย่างอันนี้สามเหลี่ยมนะครับ ที่คุณครูทัศน์เอามาวาด ก็คือการใส่เงาลงไปให้ดูเหมือนจริง เห็นไหมครับ เหลือกี่นาทีครับ เหลือกี่นาที อีกห้านาทีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ เนี่ยเห็นไหมลูก อ่า นะครับ อ่ะตอนนี้ให้ดูภาพรวม อ่าตอนนี้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าภาพที่เราฝึกเขียนวันนี้ ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่ารูปร่างรูปทรงนั้นเป็นลักษณะอย่างไรครับเชิญครับ โอเคครับ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆครับเรื่องราวของรูปร่างรูปทรงและก็รูปทรงธรรมชาติเด็กๆก็คงจะสังเกตได้ง่ายนะครับว่าเวลาที่เราวาดรูปหรือว่าวาดภาพ เราก็จะเริ่มจากการร่างเส้นดินสอก่อนใช่ไหมครับเป็นรูปร่างมาก่อนหลังจากนั้นเราค่อยมาใส่ส่วนของรายละเอียดซึ่งมันก็จะเป็นรูปทรงออกมานะครับฉะนั้นคำความหมายของคำว่ารูปร่างรูปทรงนั้นและก็รูปทรงตามธรรมชาตินั้นธรรมชาติก็หมายถึงเส้นที่มันเป็นรูปทรงที่เป็นอิสระนะครับอย่างรูปร่างเนี่ยเราก็จะสังเกตง่ายๆก็จะมาจากอะไรครับมาจากรูปทรงวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับที่เรามาเขียนทำให้เกิดเป็นมิติมันก็เลยเกิดออกมาเป็นรูปภาพและเมื่อเรานำเอามารวมมาวาดกันมารวมเป็นรูปภาพอะไรต่างๆเนี่ยภาพก็จะเกิดเป็นมิติและก็เกิดความสวยงามทำให้เรารู้สึกว่าการวาดภาพนั้นง่ายขึ้นไปอีกนะครับ สัปดาห์หน้าให้เด็กๆเตรียมดินสอ กับกระดาษ เอ สี่ มาเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุณครูที่จะสอนเรื่องการวาดเส้นเด็กๆก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเส้นดินสอมันเป็นลักษณะอย่างไรทำไมมันถึงต้องมีกำหนดกฎเกณฑ์ว่าต้องมีเส้นแบบนี้แบบนี้และจะนำมาวาดเป็นรูปภาพได้อย่างไรนะครับสัปดาห์หน้าเราจะได้มาติดตามดูกันอย่าลืมดินสอและก็กระดาษ เอ สี่ นะครับวันนี้เรื่องราวของสีสันทัศนศิลป์หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ